สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอังคารที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ กรมศุลกากร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้าอาคารที่ทำการกรมศุลกากร เขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งกรมศุลกากรจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปี วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้พระราชทานกำเนิดกรมศุลกากร เป็นหน่วยงานมีหน้าที่จัดเก็บภาษีอากรขาเข้าขาออก เพื่อเป็นรายได้แผ่นดิน นำพาประเทศสู่ความเจริญรุ่งเรือง ทัดเทียมนานาอารยประเทศจวบจนปัจจุบัน โอกาสนี้เสด็จขึ้นลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระสุราย ทรงเจิมแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์จากนั้นทรงวางพุ่มดอกไม้ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ จัดสร้างขนาดหนึ่งเท่าครึ่งพระองค์จริง พระราชอิริยาบถประทับพระราชอาสน์ พระหัตถ์ทั้งสอง วางบนพระเพลา ทรงพระแสงกระบี่ ฉลองพระองค์จอมทัพ ทรงพระภูษาโจง จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารหนึ่ง ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกรมศุลกากร สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยพระบารมีเกิดภาษีศุลกากรไทย โดยจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและพัฒนาการของกรมศุลกากรในสมัยต่างๆของประเทศไทย ได้แก่กรุงสุโขทัยที่มีการกล่าวถึงจะกอบ หรือการจัดเก็บภาษีจากสัตว์และสิ่งของที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศ กรุงศรีอยุธยามีการตั้งพระคลังสินค้าเมื่อปี สองพันห้าสิบสี่ กรุงรัตนโกสินทร์สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ทรงแก้ไขวิธีเก็บภาษีอากร เป็นระบบเจ้าภาษีนายอากร และสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้นในพระบรมมหาราชวัง ทำหน้าที่รวบรวมรายได้ รวมถึงวางระเบียบการรับส่ง และเบิกจ่ายเงินงบประมาณแผ่นดิน นอกจากนี้ยังจัดแสดงอุปกรณ์เครื่องมือสมัยโบราณที่ใช้ในกรมศุลกากรประกอบด้วย เครื่องชั่งตราชู ตาชั่ง กำปั่นใส่เงินสมัยโบราณ และเครื่องออกเลขที่ใบขน